เด้อพี่น้องเห็นบ่พ่อหมู่เฮ็ดละโงกหมู่นี่
เฮ้ยมันเป็นจังไดมาเบิ่งนะ
นี่ดิมาพ้ออีกหมู่หนึงละพี่น้อง
เที่ย เที่ยเขายังพ่อเที่ยเขาบ่ฮู้จักเห็ด
นี่พี่น้องเห็ดละโงก
เฮ้ย เท่านั้นบ่
มาเบิ่งในกระตาพี่
อ๋อโธ่ ความเชื่องห่าง
นี่พี่น้อง เห็นบ่หมู่เห็ดละโงกงามๆพี่น้องเอ้ย
ยังสามดอกเนี่ยนะ
น้องเบิ่งดูเห็ดละโงกเหลือง สองดอกนี่มันตั้งอยู่กลางหนทางไม่ผู้ใดเห็นมันน้องดู ดอกงามๆมงๆเลยพี่น้องเนาะ
ยังตายมันหรอบ่ เนี่ย
เอาทิมเลย ทิม
โอ้อีหยังบ่
เด้อพี่น้องเห็นบ่พ่อหมู่เห็ดละโงกหมู่นี่
เฮ้ยมันเป็นจังไดมาเบิ่งนะ
นี่ดิมาพ้ออีกหมู่หนึงละพี่น้อง
เที่ย เที่ยเขายังพ่อเที่ยเขาบ่ฮู้จักเห็ด
นี่พี่น้องเห็ดละโงก
เฮ้ย เท่านั้นบ่
มาเบิ่งในกระตาพี่
อ๋อโธ่ ความเชื่องห่าง
นี่พี่น้อง เห็นบ่หมู่เห็ดละโงกงามๆพี่น้องเอ้ย
ยังสามดอกเนี่ยนะ
เออพี่น้องมาเบิ่งเห็ดน้ำกันเด้อบัดนี้
อย่างคือ
จ้าเป็นเห็ดผู้ใด
เห็ดร่วมเห็ดร่วม เห็ดไข่
เห็ดข่อย
เห็ดดิน
<laughs> เห็ดนาแลนาดำนามุ่มนาเมาเห็ดกอ
นี่แน่ล่ะ ก็
มีสุกเห็ด
จางจางพี่น้องจางเงิน มาผู้เดียวนี่
สะอ่อนคักว่าพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดูหมูตานั่นดู โพดแล้ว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 พี่น้องโพดแล้ว อันนี้ก็ตาเอ่ยบ่เนี่ย
บ้า
เอาบ่แม่